คุยกันเรื่องเล็กๆน้อยๆในการเจริญสมถะกรรมฐานและวีปัสนากรรมฐานโดย่อพาออย่างยิ่งนักเจริญสมถะกรรมฐานนิัสสนากรรมฐานเขาก็ถือเอาของทุกอย่างที่มีในโลกเป็นครูทั้งหมด <c oughs> เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคต ท่านบอกแล้วว่าธรรมะที่เรานำมาสอนนี่ไม่ได้นำมาจากไหนธรรมะทุกอย่างมีอยู่ในโลกทั้งหมดแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนมาทุกหมุมแต่เราอาจจะไม่เข้าใจไม่ได้มีเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งเวลานี้เสียงเพลงตามสถานีวิทยุต่างๆจากเครื่องขยายเสียงต่างๆ ดังลอดธรรมาสู่โสทศเป็นปกตินี่ถ้าเราจะเป็นคนลำคาญในเสียงเพลงหรืนว่าจะเป็นคนผิดปกติไปเพราะ่าปกติชาวโลกเขาชอบกันอย่างนั้นแล้วเราก็จะทำยังไงเราจะเสียงเพลงมาให้เป็นประโยชน์ในการได้าการจเจริญสมถกรรมฐานและวิัสนา,านกรรมฐาน แต่ความจริงเสียงเพลงคนดีเสียงขับรโครงคนดีการดูมโหสพกคนดีย่อมเป็นปัจจัยเข้าถึงโมกธรรมได้โดยง่ายดูตัวอย่างท่านพระโมคคันลาในภาษาีิบุตร <c oughs> ก่อนที่จะออกบวชท่านเองท่านก็ไปดูมโหสพตามปกติทุกคราวที่ดูมโหสพ ก็มีความรื่นเ,เริงให้รางวัลตามสมควรถ้าชอบใจเพราะในฐานะที่เป็นลูกมหาเศรษฐีแต่มาในวันสุดท้ายแปลกฏ้วท่านทั้งสองนี่นั่งหน้าสนลทด้่างสองท่านคายความรื่นเริงบันเทิงใจพระโมคคัลลาจึงถามภาษาลีบุรวา่าจะหายวันนี้เพื่อนทำไมถึงไม่มีการรื่นเริง พระสารีบุตรก็ถามบ้างเหมือนกันว่าท่านละจะ็ยังไงถึงไม่มีความด้วยเลยเ้่สองท่านมีความเห็นตรงกันบอกว่าเราก็ดีบุคคลผู้แสดงก็ดีเลยคนทั้งหลายที่มมาดูมโหรสพุตดีทั้งหมดนี้ไว้ยชาต่างคนก็ต่างตาย <c oughs> ในเมื่อต่างคนต่างตายแล้วการดูมโหรสบมันก็ไม่มีประโยชน์ ในการที่เราเกิดมานี่มันก็มีแต่โทษไม่มีคุณเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดนี่มันจะมีประโยชน์อะไรนี่ก็อาศัยปัจจัยที่ท่านดูมโหรสกตั้งสองท่านเป็นคนที่มีบาร,รมีเต็มเปี่ยมแล้วเคยปร,รับอธิษฐานตัวเป็นสาวกโงองค์เป็นอัตมาสาวกโงองค์สมเด็จพระบพิตแก้ว <c oughs> จึงคิดในใจว่าในโลกนี้มีของมันมีคู่กันมันมีมืดแล้วก็มีสว่างมีเกิดแล้วก็มีตายไอ้ทำที่ให้เกิดและทำให้ตายมีอยู่ได้แต่ไอท้ทำที่ทําบุคคลไม่ให้ตายนี่มันต้องมีแต่สองคนในตัดสินใจแสวงหารธรมที่ไม่ตายคือโมกะธรรมธรรมเรื่องคนจากความตาย จึงเข้าไปหาท่านสันชัยปรีภาชกและก็พพระพุทธเจ้าในคานหลังนี่เรามาคุยกันถึงว่าการดูมหรสศพมันมีประโยชน์ดูกปดูอย่าดูเฉยดูแล้วก็ต้องคิดไปดูว่ามหรสศพคน,สนแสดงก็ดีคนดูคนดีมันตายด้วยกันหมดมหรสศพที่เขาสแสดงแล้วมันก็แล้วกันไป ตัวใหม่ออกมาตัวเก่าเข้าไปแสดงไปแสดงมาแสดงมาแสดงไปในที่สุดเราต้องจบนเลยมันก็เหมือนกับชีวิตของเราที่เกิดพุกๆลูกลโวกลัวกลกลเกิดมาแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดย่ำกันไปย่ำกันมาในํำนองนี้ในที่สุดเราก็จะพบการนัตตาคือการสลายตัวเมื่อมัน แสดงเข้าแสดงออกแสดงออกแสดงเข้าตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายมันก็เกิดมีแต่ความทุกข์มีแต่ความลําบากใหถ้าเราเกิดที่ไรมันไม่อยากตายสักทีแล้วมันก็ต้องตายเกิดมาทุกครั้งเราไม่อยากแก่มันก็ต้องแก่เกิดมาทุกครั้งมันไม่อยากป่วยมันก็ต้องป่วยเกิดมาทุกครั้งไม่ต้องการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันก็ต้องกระทบ นีเนเออ่เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเสียงทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ในดินแดนที่เราเกิดถ้าเรายังมีความเกิดอยู่สมบัติทั้งหลายเหล่านี้มันประจําอยู่ที่นั่นและก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกับคนที่เดินออกไปกลางแจ้งแดดจัดเราจะบอกว่าเราไม่ต้องการถกแสงอาทิตย์มันก็เป็นไปไม่ได้ เราเดินลงไปในพระมหาสมุทรที่มีน้ําเต็มเตยมเราจะบอกว่าเราไม่ต้องการเตียดนะ้ํามันก็เป็นไปไม่ได้ข้อนี้ชั้นใดความเกิดขึ้นมาเราก็กระทบกับของที่ไม่จริงไม่จังที่เรียกว่าอนิจจังหาความเกี่ยงไม่ได้ทุกขังมีสภาพเต็มบไรไิวามทุกอรัตตาเต็มบริการสลายตัว <c oughs> นี่ว่ากันถึงว่าเราดูมโหรสถแลนนี้เสียงดนตรีมเมื่อเราคิดกันไปทีว่าเสียงดนตรีนี่มันน่ารำคาญเหลือเกินมันสร้างแต่ความยุ่งมันไม่มีอะไรเป็นปใจใัจจัยเกิดความสุขมันยั่วยาอยู่ตลอดเวลาเพลงบางเพลงก็ชวนให้เิพเพลิน เพลงบางเพลงก็ชวนให้เราลำคาญใจแล้วในเมื่อเพลงมันเป็นอย่างนี้เราคิดอย่างนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์นไหนๆเราเป็นจิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็ต้องเอาทุกอย่างในโลกที่นีอยู่มาเป็นธรรมะเพื่อปฏิบัติเอามาเป็นครูสอนเราแล้วก็เพลงมันจะสอนคนได้ยังไง แต่วความจริงเพลงสอนคนไม่ได้คนต้องสอนตัวเองเอาเพลงเข้ามาเป็นครูถ้าหากว่าเราหวังแชเพลงเข้ามาเป็นครูด้านสมถะภาวนาเ้าก็ฟังกันอย่างนี้ฟังเพลงที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ตามทีตั้งใจฟังมันจนจบ เอาจิตจับไปเสมอว่าเพลงนี้มีลีลาเป็นยังไงมีเสียงสูงมีเสียงต่ำมีเสียงเบกมีเสียงแหลมแล้วก็การดิดสีที่เป่าทุกจังหวะการตีทุกครั้งเราจะไม่ยอมให้เสียงนี้ขาดไปจากหูเราจิตใจเราจะกำหนดไว้เ,เสมอดันัะะทีที่เขาบรรเลงเพลงจะไม่ยอมให้เสียงเพลงขาดจากหู ดจจะตามรู้เสียงเพลงอยู่ตลอดเวลาและก็เวลานั้นเราจะไม่ยอมใช้อารมณ์อื่นเข้ามาคิดไม่ยอมให้อารมณ์อื่นเข้ามาแทรกจิตจิตจะจับจู่เฉพาะเสียงเพลงอย่างเดียวพอจิตจับจูจเฉพาะเสียงเพลงอย่างเดียว <c oughs> อย่างนี้จะเป็นสติ ือเป็นการวรวบรวมกําลังใจให้จับอยู่ก,ะะกับกระแสเองกับกระแสของเพลงและเสียงของเพลงตอนนี้เมื่อการจับเสียงเพลงได้กันหลอดจบไม่ขาดสายก็แสดงว่าจิตของเราเป็นสมาธิตัวสติใช้ได้นี่มาถึงสัมปชัญญะต้องรู้ว่าเสียงเพลงที่ออกมาเป็นเสียงหนักหรือเสียงเบาเสียงทุ่มหรือเสียงแหลม ช่วงเจังหวะสั้นหรือยาวอย่างนี้เป็นสัมปชัญญะบ้างอารมณ์จิตให้มันตรงอยู่โดยเฉพาะเสียงเพลงการที่กล่าวมาอย่างนี้เป็นสมถะภา,าวนาทีนี้สมถะภา,าวนามันก็มีต่อไปอีกเอาเสียงเพลงเป็นครูของเราต้องนึกว่าเสียงเพลงมันดังมาได้สามสถานด้วยกันคือหนึ่งเคาะ สองสีสามเป่า <c oughs> หรือว่ามันจะมาจากทางไหนได้อีกก็ต่างใจส่วนใหญ่ๆเสียงเพลงจะมีกันได้ก็จากเสียงคอแล้วก็เสียดสีแล้วก็เป่าได้นลมนี่เสียงเพลงที่ดังเ,เจื้ยแจ่วมาไม่ขาดสายแล้วก็ต้องคิดว่านี่เขาเคาะทีเดียว เขาสีครั้งเดียวเขาเป่าครั้งเดียวหรือยังไงเจ่เนื่อแท้จริงๆไอการเคาะครั้งเดียวสีครั้งเดียวเป่าครั้งเดียวเป่าแล้วเสียงก็หายไปสีครั้งหนึ่งเสียงก็หายไปเคาะทีหนึ่งเสียงก็หายไปมีเสียงที่มันดังอยู่นานก็เพราะว่าเขาเคาะไม่ขาดมือเคาะและ้วยกมาแล้วก็เคาะต่อ สีไปสีมาไม่ขาดสายเป่าเสมอไปในหยุดยั้งเสียงเพลงจิงได้แรงกดตลอดการตลอดสมัยจนกว่าจะจบเร็วทีนี้เราก็เสอาเสียงเพลงนี้เข้ามาคิดนี่สมมติว่าแอกข้อเข้า,าสีแล้วก็เป่าครั้งเดียวมันไม่เป่าต่อไปไม่สีต่อไปไม่ขอต่อไปเสียงเพลงจะมีต่อไปได้ไหมเราก็จะเห็นชัดว่ามันมีไม่ได้ ทำไมถึงว่าไม่ไ,มได้ก็เพราะว่ามันขาดสายไปซะแล้วเสียงเก่าหายไปเสียงใหม่ไม่ปรากฏมันก็หมดกันเสียงมันก็ไม่มีเสียงตอนนี้เราก็มาเทียบกับร่างกายของเราที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายตัวไปในสุด ตอนนี้เรามาพูดกันด้านสมถาภาวนาว่าเกิดแลทดท้วก็ตายการเกิดจากคันมันดาที่อยู่ในคันมันดาเมื่อวิญญาณเข้ามาปฏิสนธิใหม่ๆหรือว่าจิตเข้ามาปฏิสนธิใหม่ๆมันก็ต้องอาศัยกายที่ยังไม่เป็นกายไม่เป็นรูปเป็นร่างเห็นเลือดเรื่มจับก้อนน้อยๆจิตเริ่มเข้ามาอาศายัย ต่อามาเมื่อร่างกายจะปรากฏจิตจะมีที่อาศัยอยู่ตลอดการตลอดสมัยต่อว่าอาหารที่มารดาบริโภคไปรอเลี้ยงร่างกายจากเล็กมาถึงใหญ่ถึงท่านเกิดตุ่มเป็นสายขาขึ้นมาแล้วก็มีอาการสามอิกสองครอคูนใน,นที่สุดก็เคลื่อนออกมาจากคันมารดาี่ร่างกายสมบูรณ์ที่เป็นได้อย่างนี้เพราะอะไรเพราอาหารหล่อเลี้ยงเ้าไว้ อาหารหล่อเลี้ยงเป็นสันตติคือเพื่อการสืบต่อกันเรื่อยไปเมื่ออยู่ในคันมันดาได้อาศัยมันดาบริโภคอาหารอาหารเก่าพอจะหมดไปอาหารใหม่มันดาก็กินเข้าไปใหม่มันก็เป็นหล่อเลี้ยงใหม่หากว่าอาหารของมันดาไม่หล่อเลี้ยงตลอดไปมันก็ตายนี่ชีวิตที่ออกจากคันมันดาก็เหมือนกันเป็นคนแล้วแต่ทั่า ยังเอาเดีอะไรไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นคนก็เป็นแล้วร่างกายอาการสานที่สองก็เป็นหมดแล้วแต่ถ้าว่าถ้าเขาจะให้มีชีวิตอยู่ต่อไปก็ต้องใช้อาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแต่ว่าลิงกันลา,าอาหารอาหารคือทำข้าวอาหารที่เราปรุนขึ้น้าไปนี่เป็นอาหารอย่างเลยที่ทําให้ร่างกายสูงตัว ผัสสาหารอาหารคือผัสสะได้จจลมหลยใจเขาออกมนโนสัญเจตอาหารอาหารคือความปรารถนาของใจอย่างนี้เป็นต้นจริงอาหารด้วยหลายเหล่านี้มันหล่อเลี้ยงกาลังกายเอาไว้แต่าอาหารนี่ที่เขาให้กินเข้าไปในระยะแรกแล้วเขาไม่ให้ต่อไปเมื่อกําลังขององาหารเก่าหมดไปร่างกายและปตาย นีไ่ไปนั่งเปรียบเทียบกับเสียงดนตรีมันก็มีสภาพเหมือนกันเสียงดนตรีที่เขาเคาะแล้วเขาไม่เคาะใหม่เสียงก็ขาดไปเหมือนกับชีวิตของเราที่ขาดอาหารอาหารเก่าหมดไปอาหารใหม่ไม่มาเราก็ตายมีเอาเสียงดนตรีเป็นครูในการเจริญสมถะภาวนาแล้วก็ฟังเสียงดนตรีันต่อไปว่ามันมีสภาพเที่ยงไหม เย่องดนตรีนี่มันก็มีสภาพไม่เที่ยงเป็นอนิจจังเหมือนกันเพราะเพลงต้องการฟังเสียงกําลังไพเราะพระพิ้งดีเมื่อดีไปบางเจียงบะบางตอนก็เพลงนั้นก็อัดเป็นที่ไม่ชอบใจของเราบางทีเพลงเบียงเพลงเดียวกันคนบรรเลงคนเดียวกันดีสีตีเป่าริเคราะ์ให้เราชอบใจได้ในการบางครั้งบางคราวบางคราวเราก็ไปชอบใจในลีลานั้น <c oughs> ถ้านี้เพราะอะไรเพราะเป็นอนิจจักของเสียงเปลยมันไม่เที่ยงว่าคนที่บรรเลงนะไม่เที่ยงแล้วหูคนฟังก็เป็นหูที่ไม่เที่ยงจิตคนฟังก็เป็นจิตที่ไม่เที่ยงเพราะอะไรจรึงว่าอย่างนั้นคนบรรเลง้ออาจจะอ่อนไปความไหวของมืออาจจะมไม่สม่ำสเสมอกันความไพเราะเพราะเพียงมันก็ขาดไปย่อหย่อนลงไป <c oughs> นี่เครื่องดนตรีที่เราใช้มันก็รู้จักเก่ามันก็รู้จักเสื่อมมันก็รู้จกักสศเนี่ออารมณ์ของบุคคลฟังก็ไม่แน่นักวันนี้อาจจะชอบฟังเพลงเสียงหว,วานหวานหยหวนไพเราะบางขณะอาจจะต้องการฟังเพลงที่เราใจทำจะให้คือคักคือพึกโครมตึงฟังโคงครับ นี่เป็นอันว่าเสียงเพลงมันก็ไม่เที่ยงคนบรรเลงก็ไม่เที่ยงแม้คนฟังมันก็ไม่เที่ยงเมื่อความไม่เที่ยงเกิดขึ้นข,นนนขึ้นมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์อารมณ์ที่ไม่ชอบใจเกิดขึ้นมันก็เป็นอารมณ์ของความทุกข์คำว่าทุกข์แปลว่าจำจะต้องทนของที่เราจำจะต้องทนฟังจำจะต้องทนทำ จำจะต้องทนคิดนี่มันเป็นอาการของความทุกข์ <c oughs> แล้วทำไมมันถึงทุกข์ล่ะก็เพราะว่ามันไม่เที่ยงมันจึงทุกข์เพลงเป็นครูจำเสียงไว้ก็เพลงเป็นครูเรามีความทุกข์เพราะเสียงเพลงมันไม่เที่ยงแต่ความจริงเสียงเพลงมันเที่ยงแต่ว่าคนสนิทชี้ที่เปล่ามันไม่เที่ยง ในบางทีคนดิดสีตีเปล่ากําลังเขายังดีลีลาย,ยังปกติแต่ว่าเครื่องบรรเลงเครื่องบรรดนตรีมันไม่เที่ยงบางทีเครื่องดนตรีมันก็ยังเที่ยงอยู่การเด็ดติดสีตีเปล่าก็ยังคงตัวคนบรรเลงก็ยังมีกําลังร่างกายมีความไหวพอสมควรตามเดมิมแต่หูคนฟังใจคนฟังมันไม่เที่ยงไม่เที่ยงเพราะอะไรเคยชอบเพลงนี้คราวนี้ไม่ชอบกปนแล้วต้องการเพลี่ยนโน แล้วก็ไปนั่งนึกดูว่าไอ้เพลงทั้งหลายเนี่ยเรื่องการดีดซีดีเปล่าคอแต่และบุคคลมันทรงก็อยู่ตลอดกาลตลอดสมัยไหมไม่นจะทรงได้ยังไงนักดนตรีปรจําโลกแต่ลโลกเกิดมานักดนตรีก็ติดมากับโลกเสมอนักดนตรีตายไปแล้วนับไม่ถ้วนนี่เป็นอนัตตาเลยแล้วบังคับไม่ได้ รายการนี่สองเครื่องดนตรีสำหรับบรรเลงตั้งแต่ตั้งโลกมาถึงปัจจุบันเครื่องดนตรีที่พังไปทันหลายไปนี่นับไปวนไม่มาเข้าสภาพอนาตาเจ <c oughs> ้าของจะปรับปรุงจาซ่อมแซมเป็นรายการใดก็ตามทีเครื่องดนตรีก็ไม่ส่งตัวและก็คนฟังเสียงดนตรีละ่ะฟังกี่คนฟังเท่าไรตายหมดเท่านั้น มันก็เป็นอนัตตานี่การฟังเสียงดนตรีถ้าฟังเสร็แเราก็เป็นพระอาหารหันต์ได้พระยาถามว่าคนพูดเนี่ยเคยใช้เสียงดนตรีเป็นเครื่องประกอบในการปฏิบัติสมถธกรรมฐานนิพพานกรรมฐานหรือเปล่าควจริงพระพุทธเจ้าท่านทรงห้ามวาทาทศและก็จะอ้างอิงตัวเองเป็นสำคัญ แต่ว่าเรื่องนี้เราพูดกันตามหลักของความเป็นจริง <c oughs> ว่าต้องขอบอกว่าใช้มามากพยายามปกติเป็นคนชอบเล่นดนตรีแต่ว่าเป็นดนตรีไทยเดิมเรื่องดนตรีนี่เสียงเพลงอะไรก็ตามใครก็จะมาเลงกันที่ไหนเป็นนักขโมยเพลงจริงที่สุด <c oughs> <c oughs> เังเพลงพ,พื้นพื้นธรรมดาธรรมดาฟังจบเดียวก็เอาไปกินเลยนี่นักขโมลเพลงเพลงตับยาวๆเช่นตับนัาก,กะบาตลมมากเป็นนางลอยอย่างนี้ถ้าใครบรรเลงให้ฟังเพียงสองครั้งเอาไปกินหมดทั้งเนื้อเพลงและบทร้องไม่เหลือแล้วดีเม่ดีก็ชอบแต่งต่อเติม บางแบบฟางเผงคิดไปเสมอ <c oughs> ไม่ตอนนี้คนก็ทาแบบนี้ตอนนั่งคนก็ทาแบบนั้นมันดีไม่พอหรือบางทีมันก็ดีไม่กันเวลาที่เราจะไปชันกับเขาถ้ามันเหมือนเขาเราก็เอาชนะเขาไม่ได้แล้วก็ต่อเนื่นโน่นเติมนี่สนิทหน่อยของเก่าก็ทําไม่ดีแล้วคนเริ่มต้นสร้างใหม่เนื่ยแย่แต่เรามาแก้ไขเด็ดแรงเนยน้อย สบายเราก็มีอารมณ์สบายในเมื่อเรามีอารมณ์สบายก็อะไรเพราะเราเขามาใช้แต่นี้พอเข้ามาบวทในพระพุทธศาสนาฟังเสียงเพลงมันก็ติดใจแต่ฟังมาฟังไปมาเทียบเคียงกับชีวิต ไม่เพลงที่จะเคาะขึ้นมาในเบื้องต้นแล้วก็เคาะต่อไปมันก็เหมือนกักบการเกิดของเราแล้วก็มีชีวิตเดินตายเต้ามาตามลำดับในที่สุดเพลงเขาบรรเลงจบชีวิตแล้วก็จบไว้กับเสียงเพลงนี่การฟังเพลงไทยจึงเป็นปัใจจัยให้เกิดชานสมาบัตินม่เคยหายกินกับเสียงเพลงมันแล้ว โดยภาพใหย่ยิ่งเพลงเบรโคมศพที่ชอบฟังมากเดี๋ยวนี้ก็ยังชอบฟังพอฟังเสียงเพลงเบร์โคมศพทีไรก็คิดว่าตัวเราตายไปแล้วเวลานี้ปีผาพโพงใหญ่เ <c oughs> พื่อมอกกำลังเบรโคมศพของเราใหญ่นก็นมีความรู้สึกสบายคิดว่าเวลานี้เราตายไปจากโลกนี้แล้วปีพ้ายกำลังเบรโคมศพเราเลิกซึ่งภาพเวลาตาย ในก็เล็กถึงเสียงเพลงที่เขาบรรเลงมันโหยโหยนยน,นใสแสดงสัญลักษณ์ของความตายแลวเราก็าน,นั่งนึกจัวถ้าเราจะเกิดไปฟังเสียงเพลงแบบนี้ต่อไปมันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างัญหาประโยชน์อะไรไม่ได้มันมีแต่ความทุกข์อย่างเดียวไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขหรือเมื่อมันไม่สุขมันเต็มไปได้วยความทุกข์ เราก็หาทางเลิกเกิดมาเสียเรื่องที่เขาบันเลงแล้วคนเลิกบันเลงไปชั้นใบแล้วผู้บันเลงไม่กลับมาบันเลงใหม่คือตายไปจากโลกนี้หรือว่าเครื่องเขาเดนตรีที่สําหรับบันเลงมันพังไปเราก็ตั้งใจให้มีสภาพแบบนั้นเกิดมาแล้วมันตินทุกข์เสียงเพลงหายไปเสียงเพลงก็มีความสุข เพื่องดนตรีที่สลายตัวไปแล้วเพื่อนดนตรีนั้นก็มีความสุขเพราะไม่ถูกใครเขาเสกเขาสับอีกคนที่บรรเลงเพลงดนตรีดนตรีต่างๆเสียงเพลงต่างๆเขาตายไปแล้วก็ไม่มีใครเขาใช้มันเลงอีกหมดจากความเหนื่อยการบรรเลงเพลงให้คนฟังต้องเป็นที่ชอบใจของคนฟังบ้างไม่ชอบใจบ้างเขาชอบใจเขาก็สรรเสริญเขาไม่ชอบใจเขาก็ลินพา นี่มาชีวิตของเราเหมือนกันเมื่อเสียงเพลงหายไปจิตเพื่อนการบรรเลงไม่มีอีกเลงก็มีความสุขคนบรรเลงเพลงตายไปแล้วก็ไม่มีใครเขาใช้เราชีวิตของเรานี้ถ้าเราตายแล้วเราจะเกิดใหม่เราก็ต้องผูกกิเลสกันเนาอาปาทานอกุสนุนก,กร,ระามให้เราต่อไป เราก็วาเลิกให้กินเด็ดตัณนหาวกว่าทานและกุศลกรรมมันใช่จะดีกว่าโดยน้อมนำมากระแสเพลงที่ฟังมาว่าเสียงเพลงมันเกิดขึ้นในเบื้องต้นมันขึ้นไปหาใกล้จบเพลงในระหว่างกลางแล้วใน,นที่สุดเพลงก็จบชีวิตของเราก็มีสภาพเหมือกัน ในเมื่อมันมีความความความเกิดขึ้นมาในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมโทรมไปในทงกลางแล้วก็มีการแตกสลายไปในที่สุดมันก็พังแต่ว่าร่างกายของเราถ้าพังเพราะใจมันยังเกาะมันก็ยังไม่ถึงที่สุดของเสียงเพลงก็จะเหมือนกับเพลงที่เขามันเลงจบแล้วแต่ถึงเวลาเขาก็บรรเลงใหม่เสียงมันก็ไม่ขาดสายเราจะทำยังไงเราจรึงจะทำเหมือนอเสมอเมือนกับหนึ่งว่า เสียงเพลงที่เขาบรรเลงแล้วขาดหายไปแล้วไม่มีใครกลับมาบรรเลงอีกคือใครเข้าทึงจุดจดจบคือคนบรรเลงเพลงตายเครื่องดนตรีทั้งหลายถังเสียงเพลงมันก็ไม่ได้กดทำยังไงถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องยอมรับนักผีพระธรรมครสัส่งสอนพระองค์สมเด็จพระบรมสุคตคือพิจารณาในสังโยคสิบเป็นสมุทฐาน ไม่เป็นไปจำใจแล้วก็กะกำหนดเวลาเข้าไว้ว่าสังโยกสิบรายการนี้ข้อไหนมีผลเป็นรา,าร,ารายการใดเมื่อไรจะถึงปัจจัยที่เรทาทำเราทำให้เราไม่เกิดเมื่อถึงจุดจบอะไรเมื่อนั้นความสมบายใจก็ยังแปลกอะระับบร,รดาสาาวกโของคตสมเด็จเทวรมะสุคตเรื่องใช้เพลงเป็นสมถะละวิปัสนา ก็ขอแสดงให้รับฟังไม่ได้เพียงยอยอๆพอได้ความใงตอนนี้หากว่าท่านใช้ปัญญาเพียงเชื่อพิจนนณาให้ดีแล้วเรงจะเป็นปัจจัยใท่านหลายเข้าถึงเป็นพระนิพพานได้โดยไม่ยากสวัสดี